โอ้โห ตัวบักใหญ่
อันนี้ ไม่ยังอ่อนยังดียังงาม
ดู เขาหาก็ได้ใหม่ๆเนาะตัวหอก ตัวหอกนี่ก็หกสิบ
นั่นแหละ
ลดบ่ได้บ่ อันนี้จะมาบูชาหาผัว <laughs> หาผัว อันนี้มาบ้ายย้อนว่าสิใกล้ๆสิได้ผัวแล้ว <laughs> เรื่องที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือ ยางรถรั่วเนาะที่รถแตกเว้ย <laughs> แปลงรถภูผาป่าไม้ธรรมชาติน้ำแบบว่า เขียวดีขนาดเลยพี่น้องดิเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเมืองลาเนาะ นี่เส้นทางก็สักประมาณนี้เลยพี่น้อง
นี่ค่ะ
นี่หลังจากที่แบบว่า แล้วนานะพระเจ้าก็จะเฮ็ดสวนจังซี่เหมือนสวนผัก บ่ปล่อยให้นา อยู่ละล้าเนาะ เฮ็ดสวนผักสวนมี เส้นทางก็ค่อนข้างโค้งเลยแล้วก็มีบางบ่อนก็บ่ค่อยดีปานใด โอ้ยทั้งที่พระเจ้าก็แล้วนาแล้วเนาะนี่ เหลืองมาเลย มื้อนี้เรามาเมืองลานี่จะเป็นมื้อเข้าโรงเรียนเนาะของนักเรียน ยังอีกประมาณ ประมาณสิบปลายลักเนาะเราจะฮอดเมืองหลา ขี่รถมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเส้นทาง สภาพคนขับรถให้ ให้ตัวเอง <laughs> บ่ใส่หมวกกันน็อก โอ้โห ทางเห็นคือว่าดีจะได้มันโคโคคะคะหน่อยหนึ่งเนาะ
ไปตลาดบ่ แรกเบิ่งเขาขายเครื่องบ่
เบิ่งก็ได้ แวะก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาแวะ ตลาด ตลาดขาย แนวอยู่แนวกินอยู่เมืองลา <laughs> นี่เขาเจ้ามาตามทางเขาเจ้าก็แวะคือกัน ซื้อมันแก้วตอนนี้แม่ คนขับรถให้ สาลีมันแก้ว ดิมีแต่อาหารพื้นบ้านเฮาส้มหมกโพด จอกนึงเท่าใด จอกนึงสิบพัน ดิ มี เดี๋ยวตอนกลับก่อนแม่ไปวัด <laughs> นี่อันนี้หมกซีมเนาะ อันนี้เป็นก๊กอย่างอันนี้ ต้มน้ำกิน ดียัง หัวกระเพาะลำไส้นี่อันนี้เป็นยาพื้นเมือง เนาะแล้วก็ แม่นแต่อาหารพื้นบ้านอันนี้อันอันไส้ว่าหลาม หมักอึหมักแตงหมักเขือหมักกล้วยหมักถั่วเด้ ครบเลย นี่เขาเจ้าแกะสลัก อันนี้แม่นแอบเข่าเด้อนี่
ฮู้ซะ
แอบเข่าแบบว่า เฮ็ดจากไม้ไผ่ ไม้ก็แม่นเอาไม้ไผ่ไม้สาง <laughs> นี่
เออไม่พอ
มี
ลูกก็หูเอ้ย
โอ้โห
ไม่เอาอยู่
หลายแท้
เออ
ตัวโหก
เออแนวเสียบหมด
แนวแซ่บหมดเจ้าของมาขาย <laughs> ขายตัวเท่าใด
ตัวหนูตัวนก ตัวหกตัวหกสิบ
เออบ่แพงได้อยู่พี่
บ่แพงนี่มีแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งมีจักตัวอันนี้
แล้วก็มีเก้าตัว
เก้าตัวแสนหนึ่งตัวเกือบว่าสิบปลายพัน
แม่น
<laughs> สิบเอ็ดพันเกือบซื้อ <laughs> ตัวหนูด้วยซะ
หกสิบ
หกสิบคือกันโอ้โหตัวบักใหญ่
นี่อันนี้ เออไม่ยังอ่อนยังดียังงาม
ดิ เขาหาก็ได้ใหม่ๆเนาะตัวหอกเลย
เออ อ๋อ
ตัวหอกนี่ก็หกสิบ
นั่นแหละ
ลดบ่ได้บ่
ก็บ่ฮู้นำเข้าไอ้คันคันเอาไหล
คันเอาหลายสูงสุดสองตัวเลย <laughs> คันว่า
คันเอาหมดนี่จะได้เออ
โอ้เอาหมดเด้เป็นกระตา ทั้งนกทั้งหนูทั้งอันนั้นเนาะนี่มีมัก
กูย่างมากูบ่เห็นซ้ำ
ซื้อแม่
บ่เบิ่งนี่ ย่างค่อยๆโอ้ลูก
ยังค่อยๆยังค่อยๆยันบ่เห็นเด้ มีอัน มะแคนเนาะมะแคนนี่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จรูปอยู่ใส่ถุงแล้วอันนี้กำลังแบบว่ายัง อันนี้อันแห้งอันนั้นอันบ่แห้งเนาะเด้ มีหมกเผ็ดมาโอ้ขิงเด้ หมู่บ้านที่แบบว่าของอยู่ของกินอุดมสมบูรณ์ขนาดอันนี้ก็ ยอดมังน้ำเนาะ โอ้โหเด้มะระก็มี ผักกาดเด้ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เอาอันเฮ็ดผักกาดส้มเนาะโอ้ยมันจะผักกาด เจ้ยเอ้ย ยามกลับก่อน ดีตัวหนูแห้งอันนี้แหละเวลาเราไปใส่อันแมนใส่กับเขาเจ้าจะเฮ็ดแห้งแบบนี้ไว้กินตอนโดนๆเนาะ มะกอกน้ำก็มี อ๋อบ่ก็หลาย ซื้อหยังน้อ
สิซื้อมาแคนให้เขาเนาะ
เขา
เขามีแล้วนี่
บ่รู้ ถุงเท่าใด
มัดเซา
มัดสาวพันซื้อก็ซื้อเด้อสาวพัน นี่เอาตัวนี่ไป ให้ครอบครัวกินบ่ให้วะ เขาสิต้มไก่ให้กินเต้ <laughs> นี่มีฮอดอันหมากคอหมากหยังเนาะเฮาบายเนาะ
เอ้ยกินตาเถอะ มักเจ็บเส้นบ่กินเลย
โอ้โหอันนี้ดอกแค เดมะกอกน้ำอิหยังเดครบสุดหมากแตง แตงไฮอยู่พี่ยังมีดูเด้อเดแตงดอย มีหมดทุกอย่างเนาะ ตอนนี้คือ
ไปกัน
เดินทางต่อ ซื้อแต่หมากน้ำได้ไปต้นไม่เท่า หลายหลายแนวแล้วใส่บ่รถ
มีหลายอย่างเด้ออยู่บนรถ
เราจะไปโตกันแล้ว นี่ส่วนหลายก็เขาเจ้าจะไปวัดบ่ไปหยังนี่เขาเจ้าจะมาแวะแถวนี้แหละ ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะจะเป็นตลาดแคมทาง แต่ก่อนเขาเจ้าจะอันเฮ็ดอันเป็นอันหญ้าคาเนาะมุงหญ้าคาแต่เดี๋ยวนี้ก็ได้ขายเขาเจ้าก็เปลี่ยนเป็นอันนั้น นี่เราจะไปต่อกันแล้ว หมู่บ้านนี่จะอยู่ติดกับแคมทางเนาะแล้วก็ คือพี่น้องเห็นนี่แหละเขาเจ้าจะส่วนหลายจะเป็น เขาเจ้าจะเฮ็ดอันอาชีพกสิกรรมเนาะ คือปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นี่ ก็คือนาเขาเจ้านี่จะเฮ็ดสวนตลอดเวลาเลยคันฮอดยามนาเฮ็ดนายามนี้ก็คือเฮ็ดสวน สวนผักสวนมีเนาะโอ้ยอีกประมาณเดือนหนึ่งมานี่หมักถั่วเต็มนี่แหละกะหล่ำปีอิหยังต่างๆเนาะโอ้ยเริ่มมีสร้างเรือนแถวนี้แล้ว นี่เจ้าไถจังซี่เนาะเฮ็ดสวน อันนี้กกหมักแห้วได้อันอยู่แคมทางนี่ที่เราเห็นในหมักแห้ว นี่จะเป็นหมู่บ้านอยู่ติดแคมทางแต่ว่าอยู่แถวเทิงนี่จะเป็นดอยเป็นอันไร่ข้าวเป็นหยังแต่นั่น โอ้ไม้เขาเฮ็ดหยังอันนี้ นี่กายตลาดมาแล้วเนาะเราจะมุ่งหน้าไปวัด ตอนนี้คือ นุ่นกับแม่มเนาะได้อั่นไปเปลี่ยนเครื่องอยู่เฮือนพี่น้องแล้วเนาะ นี่ ไปเปลี่ยนเครื่องแล้ว งามบ่ <laughs> สภาพคือ ตอนนี้คือเขาขี่รถจักรมาแล้วก็มานั่น อารมณ์แฮงมันก็มันประมาณนี้เลย <laughs> อันนี้คนขับรถ นี่ เราจะเข้าทางวัดแล้วเนาะก็จะ เห็นเขาเจ้าขายเครื่องสังฆทานอิหยังต่างๆเนาะ อยู่ทางขึ้นวัดเลย
ไปคอยไปไป
นี่จะมีเครื่องสังฆทานที่เราจะเอาไปทานอยู่วัดเนาะแต่เราสามารถไปบูชาเอาอยู่ถึงก็ได้เนาะเพราะว่าอยู่พี่มันมันอยู่ลุมเกินเราสิขึ้นไปมันไกลอยู่เนาะนี่ผ่านบริเวณข้างก็จะมีแบบนี้เลยตอนนี้ยังขึ้นวัดแล้ว <laughs> ขึ้นวัดแล้วเนาะอันนี้จะขึ้นอยู่วัดแล้วเนาะเส้นทางก็จะประมาณนี้โอ้โหแต่ก่อนเป็นทางพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้เขาขึ้นมาทางนี้คักเนาะสบายอีก
อ้าวนุ่นเขาอยู่ทางใดวะ
นี่จอดรถอยู่นี่แหละบอนเพิ่นให้จอดเนาะรถจักรรถหยังนี่นางน้อยนางดาพุ่น
เจอทางคน เอาเราพักเดียวมันงัดกว่า <laughs> ธรรมดา
นี่ โอ้มีฮอดฝรั่งขึ้นมาตอนนี้เฮามาฮอดวัดเมืองหลาแล้วอันนี้เป็นแม่มเนาะเพิ่นจะมาขอบบะนี่เฮาก็จะมีความแบบว่านุ่งเครื่องเบียงแพจังซี่แหละเฮามาวัดปกติเลยเนาะนี่หมู่ก็มาถ่ายอยู่หั่นเนาะนี่เพิ่นบูเพิ่นนั่นบูชาเอาสังฆทานที่ห้อยเนาะเพิ่นงามอันนี้จะมาบูชาหาผัว <laughs> หาผัวหาผัวใหม่ <laughs> อันนี้มาบ้านย้อนว่าสิใกล้ๆสิได้ผัวแล้ว <laughs> ยังยังคนยังเอ่อมาขอบบะขอบบะเนาะแต่อันยังคนหนึ่งเนาะอันยังคนหนึ่งก็คือหมู่เนาะคือน้อยเพิ่นนั่นเพิ่นสิมาบะอันหาผัวคนนั้นนะกำลังเปลี่ยนอันเครื่องเนาะกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ตอนนี้ยังบ่มาเทื่อเนาะเปลี่ยนอยู่ข้างหลังนี้นี่มาวัดปกติคนลาวเฮาก็จะนุ่งอ่าสิ้นเบียงแพจังซี่บ่ว่าจะเป็นยามหนาวนุ่งเครื่องใหญ่เฮาก็จะเบียงแพจังซี่แหละก่อนจะมาลิ้นเนาะหรือว่ามาทำบุญอยู่ในวัดนี้
เท่าไหร่
หกสิบ
เออนุ่นมึงบ่เอา
เอาเอานึงเอาอันโดยว่าอืมเราจะบูชาเป็นน้ำหมู่บูชาเป็นสังฆทานแล้วก็เขาเจ้าจะเฮ็ดผ้าขาวเนาะ
มาน้อย
เฮ็ดผ้าขาวเฮ็ดหยังอัน
เมื่อ
น้อย
รอบเดียวบ่ได้ตั้งใจก็ขึ้นกับเด้เดี๋ยวครอบเด็กที่แจ้งก็ขึ้นกับความตัดสินใจของเด้เออ
เราจะซื้อน้ำเนาะส่งไอ้น้องเขาจะเอาน้ำคนละแพ็คแพ็คหกสิบนี่บอนที่เราจะมาบูชาเอาขันเนาะนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดงามๆจังซี่เลยเนาะ เราจะมาขอบบะเนาะเราก็จะเอาอันเป็นขันมาไหว้เอาตัวใดแม่อันตัวนี้วะ ส่วนหนึงเท่าไหร่ ห้าพัน โอ้ยอันนี้ก็โหดอยู่ <laughs> ขอบใจ นี่หรือว่าเราจะบูชาเอาฝ้ายมัดแขนก็ได้เนาะแต่ว่าอันเฮามาเทื่อแล้วเฮาเฮาเอาไปหลายๆมัดบ่หมด <laughs> อืมเอาอันใดเลือกได้แล้วเตเอาไปเลยพอดีมัดแขนมื้อนั้นนี่ ตอนนี้เรากำลังสิเข้ามาในวัดเนาะนี่จะเป็นวัดเมืองลาวัดพระเจ้าสิงห์คำเนาะเข้ามาในแล้วหมู่นั่งถ่ายอยู่ในเนาะนี่เห็นพระเจ้าสิงห์คำเลยสาธุเนาะนี่นั่งทางนี้ <laughs>
ไปอะไรสด
อะไรสดอีก ถ่ายอย่างเดียวพอ
อ้าวไปฮะตั้งกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
นี่เนาะหลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระเนาะครอบบะแล้วก็บางคนก็บะเรียบเป็นที่เรียบร้อยก็จะมาถ่ายรูปถ่ายฮอย
ยายจะถ่ายลังเมื่อ
เป็นที่ระลึกอยู่นอกเนาะ
จ้าง
เข้ามาแล้วก็คือแบบรู้สึกแบบเย็นใจเนาะเย็นใจแล้วก็เฮามาทำบุญก็คือแบบรู้สึกแบบจั่งใดรู้โล่งๆเนาะแล้วก็หมู่คู่ก็มากันสี่คนเอารถจักรตั้งแต่บ้านมาเนาะไกลเติบนี่นี่เนาะแต่ละคนเด่น <laughs> นางดาว
เจ็บหัวแหงตอนนี้
คนถ่ายรูปให้ก็จะประมาณนี้เลยผู้หญิงมานำกันเนาะก็จะมีถ่ายรูปถ่ายฮอยเป็นที่ระลึกปะไว้เนาะสถานที่อยู่วัดก็คือสร้างขึ้นใหม่หลายบ่อนเนาะนี่สร้างขึ้นใหม่พู้นมีสร้างบ่งามเนาะพระเจดีย์หลังจากที่ลงจากวัดเนาะเรื่องที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือ ยางรถรั่วเนาะที่รถแตกเด้ <laughs> แปลงรถเมื่อกี้ลากสามมา <laughs> โอ้โอ้ตับไงนี่
คนมึงว่ายังไปทางแดงนี่
<laughs>
เมื่อบ้านลูกเพกยังสิพา
แปลงให้ดีเด้อที่เบื่อบ้านบกเพก <laughs> ตอนนี้นะหลังจากที่เฮาอ่าแปลงรถแปลงอย่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็สิพากันมานั่งตู้กินข้าวแคมน้ำเนาะพี่น้องมาเมืองลานี่จะบ่พลาดเนาะปกติเฮาจะนั่งอยู่แถวน้ำผากนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือมันบอนเช็คอินใหม่กายน้ำผากมาน้อยนึงเนาะแล้วก็จะมาเจอกับตู้แบบซี่เลยนี่คนคนบ่หลายเนาะเพราะว่ามื้อมื้อนี้เฮามาเป็นมื้ออันเขาเจ้าบ่ได้พักการหั้นนะปกติคันมามื้อพักการนี่คนจะเต็มจังซี่เลยนี่บ่อนจอดรถเนาะอยู่แคมป์น้ำจังซี่เลยพี่น้องโอ้อากาศแบบดีขนาดเลยนี่น้ำเย็นดี <laughs> น้ำแบบใสๆล้างมือเนาะโอ้โหนี่ทั่วแถวตูบนี่ก็มีแต่สองสามตูบเลยเนาะเขาเจ้ามานี่ก็จะติดกับภูผาป่าไม้ธรรมชาติน้ำแบบว่าเขียวดีขนาดเลยพี่น้องดิเนาะจะมีฮอดไข่อยู่นะพี่น้องนี่มีไข่มีอย่างเนาะตอนนี้คือหมูกับนางถ่ายอยู่ตูบแล้วติ้งมาฮอดตูบแล้วมื้อนี้ก็มาบะเนาะแต่ละคนคือมาบะหาคู่บะหาคู่บรรยากาศคือดีขนาดเลยนี่เขาเจ้าจะให้บอนดังไฟพร้อมเนาะเวลาที่เฮามาอ่านั่งลิ้นนั่งหยังสินะเฮาอยากดังไฟปิ้งเป็ดปิ้งไก่เนาะอยู่แคมป์น้ำจังซี่สามารถเฮ็ดได้เลยเนาะนี่กำลังแปลงตูบเนาะโอ้ยใกล้ๆสิเข้าดาวมานี่โอ้ยคักเลยโอ้ยบรรยากาศแบบดีขนาดเลยพี่น้องมาบ่เคยมานี่จักเทื่อปกติมาก็มาฮอดแต่อ่าเมืองลาแล้วก็เฮาก็จะลงไปน้ำภาคแต่ว่านี่เป็นจุดเช็คอินใหม่เนาะที่แบบว่างามสุดๆเลยพี่น้องน้ำใหญ่แล้วก็เขียวดีเดี๋ยวตอนนี้คือเฮากำลังพากันนั่งท่าสิกินข้าวเนาะสั่งอาหารไปแล้วแต่ว่าอาหารยังบ่มาเทื่อมื้อนึงก็น่าจะกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะพากันกลับบ้านเลยนะพี่น้องตอนนี้ของกินของเฮาฮอดเป็นที่เฮียมห้อยเนาะอันนี้จะเป็นตำทะเลรวมเนาะโอ้โหเป็นแต่แซ่บขนาดเลยแล้วก็ข้าวผัดเนาะหมูกำลังหิวข้าวเย้แซ่บ
แซ่บ ตากล้องผู้กินข้าวเด้อ
ตากล้องบ่หิวข้าวนะผู้ใดเป็นตากล้องคนนั้นอุดข้าวเท่านั้นนี่
แล้วตาม
น้ำน้ำสีฟองทองสีเหลืองเขาก็มาเนาะกินได้หนึ่งเพื่อให้ขี่รถไว
น้ำสีทอง
<laughs> น้ำสีทองก็แม่นเนาะฟองสีเหลือง
ลงมัน ทองสีขาว อืมต้องสีเหลือง
<laughs> กินเนี่ยตำทะเล ปกติเราก็ต้องมาแวะกินข้าวกินน้ำเนาะก่อนที่แบบว่าจะกลับ กลับเฮือนเสร็จอืม
ก่อนกำหมกแพก
ก่อนจะกลับมุกแพกเนาะสาวๆหิวข้าวเนาะก็เลยแบบว่ามาแวะกินข้าวก่อนกลับ อืม
น่ะเราหมกแพกไปจะลงลำนี่
ลงลำนี้เอเราสรุปเราก็มุยดึงนี่เมื่อไอ้น้อยมามัดมือสินี่จะเรามัดก็ขัดเนื้อคนนี้ก็สรุปเราก็มุ
ใกล้แม่มามารุ เอาไว้แบบเสร็จ
นี่กำลังจะ
มา
กินข้าวเนาะพี่น้องมาเด้อกินข้าวสวยน้ำกัน หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะตอนนี้ก็คือถึงเวลากลับ บ้านแล้วพี่น้องอู้เฮาสิกลับบ้านไกลๆเนาะ ประมาณหกสิบปลายเกือบเจ็ดสิบหลักเนาะไปกลับก็ร้อยปลายแล้วพี่น้องเพราะความเก่งนี่บ่ให้ว่า เดี๋ยวนี้ก็คือสิกลับเฮือนแล้วแล้วก็ มาเติมน้ำมันเนาะพี่น้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบายตอนนี้จะกลับเฮือนแล้ว ใส่น้ำมันอยู่ <laughs>